มหาเศรษฐีที่มีพี่ที่มีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก มีความร่ำรวยเนี่ย เร็วขึ้นทิ้งห่างมากขึ้นนะครับถึงสองเท่าของคนที่เหลือทั่วโลกเกิดขึ้นในปีที่แล้วครับ คือถ้าจะพูดกันอย่างให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับคือคนรวยมหารวยก็รวยกันต่อไปและแถมรวยเร็วด้วยแถมรวยทิ้งห่างกับชาวบ้านชาวช่องที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ที่เขาไม่สามารถจะรวยทันได้ตามนะครับ Oxfam เนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการติดตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เขามักจะมีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำนี่อยู่ตลอดเวลานะครับ Oxfam ได้เปิดเผยรายงานความเหลื่อมล้ำประจำปีนะฮะ แล้วเขาเก็บรวบรวมกันแบบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองสอง ก็คือสามปีติดนะครับ Oxfam บอกอย่างนี้ครับว่าเชื่อไหม ประชากรในโลกใบนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ยนะครับ มีคนที่ร่ำรวยเป็นระดับมหาเศรษฐีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ปรากฏว่าในสามปีตั้งแต่ สองสิบถึงสยี่สิบสอง นะสองสิบถึงสยี่สิบสองเนี่ย คนที่เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยนะครับ สามารถสร้างความรวยของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเชื่อไหม ในสามปีเนี่ย คนที่รวยที่สุดของโลกใบนี้มีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสร้างความร่ำรวยขึ้นถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับสองเท่าของความร่ำรวยที่จำนวนประชากรที่เหลือของโลกเนี่ยเขาสร้างกันในสองปี ถึงได้บอกครับว่ายิ่งวิกฤตมาเนี่ยคนรวยยิ่งรวยต่อ ยิ่งโอกาสมาคนรวยยิ่ง double รวยต่อนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่กลายเป็นคำพูดที่แน่นอนซะแล้วล่ะครับนะฮะ มูลค่าความร่ำรวยที่เกิดขึ้นในช่วงสามปีติดต่อกันคือ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะทั่วโลกเลยนะ สี่สิบสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโห เอาแบงค์มาตั้งนับนี่สงสัยแบบโทษนะใช้คำภาษาชาวบ้านเลยครับทับตายเลยนะฮะ สี่สิบสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคือความร่ำรวยที่เกิดขึ้นในสามปีติดกันหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านล้านบาท และในจำนวนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นมูลค่าความร่ำรวยของประชากรแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยนะฮะ สามารถมีความร่ำรวยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหก ล้านล้านจาก สี่สิบสอง ล้านล้านเนี่ยคิดดูสิ สามปีมีความร่ำรวยทั่วโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านล้านบาทปรากฏว่าในจำนวนนั้นหรือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือ แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้านล้านบาทมาจากเศรษฐีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก และที่เหลือเป็นไง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเนี่ย ในสามปีติดกันเนี่ยเขาอุตส่าห์ทำมาหากินสั่งสมรวมกันนะตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะฮะเพิ่มขึ้นแค่ สิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคือ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านล้านบาทเท่านั้นเองครับนะ และสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับรายงานนี้ชี้เห็นเลยนะครับว่า speed หรือการสร้างความร่ำรวยของพวกเศรษฐี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เนี่ยเขาทำกันยังไงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรฐานล่างก็คือระดับล่างสุดเนี่ยนะครับ คือพูดง่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกที่อยู่ฐานล่างเนี่ยนะฮะ เขามีรายได้ขึ้นทุกๆหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ หรือรายได้ที่ขึ้นทุกๆสามสิบสี่บาทปรากฏว่าเศรษฐีที่อยู่ระดับบนสุดเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท มันเหลื่อมล้ำกันขนาดไหนท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับเนี่ย ทุกๆรายได้หนึ่งดอลลาร์หรือทุกๆสามสิบสี่บาทของคนฐานรากทั่วโลก เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ กว่าจะได้มาขึ้นมาหนึ่งดอลลาร์เศรษฐีที่อยู่ข้างบนสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายได้เขาขึ้น ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท เหลือเชื่อครับ Oxfam เก็บข้อมูลตรงนี้มาแล้วก็เปิดเผยออกมาทำให้เห็นชัดเลยนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมคนรวยถึงไปต่อได้ไกลขนาดนั้นก็เพราะว่าอะไรครับการใช้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อแก้เศรษฐกิจในช่วง สองถึงสาม ปีที่เกิดทั้งเศรษฐกิจชะลอสะสมมาก่อนหน้านั้นและมาเจอโควิด สิบเก้า ดอกเบี้ยต่ำต้นทุนย่อมต่ำถูกไหมฮะ การใช้มาตรการพยุงเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจไปมากกว่านี้ก็คือการใช้มาตรการทางการคลังไม่ว่าจะเป็นการตัดลดภาษีไม่ว่าจะเป็นการอัดเงินงบประมาณเข้าไปอุ้มเพราะฉะนั้นเงินจากสองฝั่งเนี่ยเข้าสู่ตลาดเงินเนี่ยท่วมอย่างชนิดที่มากมายครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นมหาเศรษฐีก็จะมีต้นทุนในการลงทุนที่ต่ำที่สุดครั้งประวัติการเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ในการที่มีต้นทุนต่ำเข้าลงทุนไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดทุน หรือตลาดนอกทุนก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยทำให้เนี่ยนะครับกระแสเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นทำให้คนที่ลงทุนโดยเฉพาะบรรดาเศรษฐีก็เลยมีโอกาสมากกว่าคนที่ร่ำรวยในระดับปานกลางจนถึงฐานรากและโดยเฉพาะที่ไม่รวยเลยนะครับ นอกจากนี้ครับ เอ่อทางด้านของ Oxfam เนี่ยนะครับยังบอกต่อไปนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้มหาเศรษฐีรวยไปใหญ่นอกเหนือจากต้นทุนที่ต่ำแล้วเนี่ยเขายังเข้าไปมองเห็นโอกาสกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องในการเกิดขึ้นช่วงวิกฤตและทำให้มีราคาของหุ้นของบริษัทที่เกิดใหม่หรือว่าบริษัทที่ใช้โอกาสอย่างเช่นเวชภัณฑ์นะครับกลุ่มอาหารกลุ่มพลังงาน มีราคาหุ้นที่ดีขึ้นในช่วงที่เกิดวิกฤตก็ทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนของกลุ่มบริษัทพวกนี้ซึ่งเศรษฐีถืออยู่เนี่ยดีตัวเพิ่มสูงขึ้นไปชดเชยกับการลงทุนในกลุ่มธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่ได้รับความย่ำแย่จากผลประกอบการที่แย่เนื่องจากเศรษฐกิจโลกที่พังเห็นไหมครับ Oxfam บอกต่อไปนะครับว่าเศรษฐีทั่วโลกนะระดับมหาเศรษฐีเนี่ยนะมีความร่ำรวยมั่งคั่งสุทธิรวมกัน สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สี่ร้อยสี่จุดหก ล้านล้านบาท แต่จริงๆเนี่ยนะไอ้มูลค่าความร่ำรวยตรงนี้มันลดลงเกือบสองล้านล้านดอลลาร์เกือบหกสิบแปดล้านล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นมานะครับแต่ถึงยังไงก็ถือว่ารวยอยู่ดีแล้วครับนะฮะ Oxfam ยังบอกไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้เองนี่นะครับการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำหรือร่ำรวยของแต่ละประเทศนั้นยังคงเป็นโจทย์ที่สำคัญและท้าทายต่อไปไม่อย่างนั้นแล้วโลกใบนี้ก็จะเป็นสุดโต่งสุดขั้วในเรื่องของความร่ำรวยทิ้งห่างกันแบบนี้ต่อไปนะครับเขาก็แนะนำอย่างนี้ว่ารัฐบาลในแต่ละประเทศนี่นะครับต้องยอมรับว่าควรจะใช้ภาษีสองรูปแบบสำหรับการจัดเก็บกับคนรวยซึ่งก็ได้แก่หนึ่ง ภาษีที่ออกแบบมาเพื่อเฉพาะในการเก็บความมั่งคั่งร่ำรวยของเศรษฐี ภาษีที่สองคือภาษีลาภลอยครับ คือภาษีที่เก็บเพียงครั้งเดียวแต่ว่าเก็บในปริมาณและมูลค่าสูงอย่างมากๆ เนื่องจากว่ารายได้ กำไร ได้มาจากการเติบโตอย่างผิดปกติและก้าวกระโดด แม้ว่าจะเป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นก็ตามนะครับ Oxfam ก็เลยบอกเสนอแนวทางแนะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ